ซื้อเพชรเก็บเมื่อไหร่ดี กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ อิ๊กคิว พ่อค้าเพชรจากร้าน ilovegems นะครับเรามีสาระความรู้ดีๆเรื่องเพชรนะครับทุกๆวันพฤหัสและเราก็มีรีวิวจิวเวลรี่เพชรสวยๆทุกวันเสาร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นคำถามจากทางลูกค้านะครับบอกว่าซื้อเพชรช่วงไหนดีนะครับอ่ะอยากได้ราคาดีๆอยากได้เก็บไว้นานๆให้ลูกให้หลานนะครับวันนี้อีกมาเล่าให้ฟังดีกว่านะครับว่าซื้อเพชรเก็บช่วงไหนดีนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องมาเท้าความกันก่อนเลยนะครับว่าราคาเพชรมาจากอะไรนะครับก็ต้องบอกว่าราคาเพชรนะครับกำหนดโดยสองอย่างใหญ่ๆนะครับนั่นก็คือราคา Rapaport Price นะครับราคา Rapaport Price นะครับเป็นราคาที่กำหนดโดยบริษัท De Beers นะครับและกำหนดราคาให้กับเพชรทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาของเพชรนะครับทุกๆร้านเพชรเนี่ยก็จะอิงตามราคา Rapaport Price เป็นหลักเลยนะครับแล้วราคา Rapaport Price ขึ้นลงตามอะไรครับ ราคา Rapaport Price นะครับก็จะขึ้นลงตาม Demand Supply ของเพชรในตลาดโลกนะครับเอาพูดง่ายๆว่าช่วงไหนมีความต้องการของเพชรเยอะราคาเพชรก็จะปรับตัวให้สูงขึ้นและถ้าช่วงไหนที่ความต้องการของเพชรลดลงเขาก็จะปรับราคาเพชรให้ลดลงนะครับอ่ะแล้วอย่างนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าช่วงไหนดีช่วงไหนไม่ดีก็มองจากเศรษฐกิจโลกนะครับว่าช่วงไหนเศรษฐกิจโลกดีมันก็ราคาก็ปรับขึ้นช่วงไหนเศรษฐกิจโลกไม่ดีราคาก็จะซบเซาลงประมาณนี้นะครับต่อมาที่เราต้องดูนะครับก็คืออัตราแลกเปลี่ยนที่เป็นดอลลาร์กับบาทนะครับเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่าราคา Rapaport Price นะครับราคาของเพชรเนี่ยมาเป็นราคาเป็นเหรียญดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคูณด้วยอัตราแลกเปลี่ยนก่อนให้มาเป็นบาทใช่ไหมครับดังนั้นนะครับพูดกันง่ายๆเลยครับช่วงไหนที่ค่าเงินบาทแข็งนะครับเพชรก็จะราคาถูกลงช่วงไหนที่ค่าเงินบาทอ่อนเพชรก็จะแพงขึ้นนะครับพอฟังแบบนี้นะครับก็เลยต้องถามว่าอะไรเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะครับก็เลยต้องบอกว่าช่วงที่ดีที่สุดก็คือวิกฤตก็ย่อมมีโอกาสใช่ไหมครับช่วงไหนที่เศรษฐกิจซบเซาหนักๆค่าเงินบาทแข็งมากๆนะครับนั่นคือช่วงที่เป็นโอกาสในการซื้อเพชรนะครับเพชรก็จะราคาถูกลงในช่วงเวลานั้นนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นช่วงที่เวลาที่ทุกคนยากลำบากเช่นเดียวกันใช่ไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยบอกไว้อย่างนี้ครับการซื้อเพชรนะครับซื้อในช่วงเวลาที่เราเหมาะสมมากที่สุดนะครับช่วงเวลาที่เราโอเคกันมันดีที่สุดมีเงินเย็นในการซื้อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าค่อยๆซื้อเก็บไปรับรองว่าราคาเพชรก็ปรับตัวสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเป็นสินทรัพย์ที่สามารถเก็บได้ให้ลูกให้หลานได้นะครับไม่มีวันเสื่อมมูลค่าไปไหนอ่าโอเคนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจอยากจะซื้อเพชรเก็บนะครับก็สามารถมาปรึกษาอีกได้เลยนะครับก็ค่อยๆดูกันไปนะครับว่าสนใจพร้อมอยากจะซื้อเมื่อไหร่นะครับอีกก็พร้อมจะดูแลให้ทันทีเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับ อิ๊กคิว พ่อค้าเพชรคนนี้วันนี้ต้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ